ชิม ผมได้แล้วครับร้านใบตองครับที่ผมผ่านเมื่อสักครู่นี้ในที่สุดเนี่ยผมก็ตัดสินใจจะกินร้านนี้ฮะ ทีแรกว่าจะไปกินโกปีแต่ว่าโกปีคงคนคงไปกินเยอะฮะแต่ร้านนี้เนี่ยผมว่าน่ากินมากดูหมูแดงเขาไฮไลท์ ที่ผมอยากกินนะครับนี่ครับดูครับนี่เขาทำเป็นหลายๆเส้นอย่างนี้เลยฮะ ผมสั่งข้าวหมูแดงแล้วก็ไก่สับสวัสดีครับ อีกหนึ่งจานฮะ นี่ครับดู หมูแดงเนี่ย น่ากินครับเนี่ยขายอย่างนี้นะ ผมว่าร้านนี้หมูแดงน่าจะอร่อยฮะ แต่หมูย่างก็มีด้วยนะครับหมูย่างนี่เขาจะเสร็จตอนแปดโมงครึ่งฮะตอนนี้ผมกินข้าวหมูแดงไปก่อนฮะ นี่ฮะ ไก่สับครับ
ข้าวมันไก่เพิ่มจานหนึ่งสามนะไก่สับจานแล้วเพิ่มข้าวมันด้วยจาน
ร้านใบตองครับเนี่ยดูครับไก่ ขายเยอะนะพี่วันหนึ่งนี่หลายตัวเลยนะเนี่ย
<laughs> ไก่วันหนึ่งห้าสิบกิโลครับ
ขายดี ห้าสิบกิโล
ครับผม
อ๋อ หมูย่างครับหมูย่างเยอะไหม
หมูย่างวันหนึ่งผมใช้สิบแผ่น
สิบแผ่นเลย
ครับผม
อ๋อ แล้วก็หมูแดงหมูแดงกับหมูย่างนี่คนนิยมอะไรมากกว่ากันครับ
อ่าหมูย่างครับ
หมูย่าง
ครับผม
อืมเสียดายครับนี่แหมไม่เวลาไม่ทัน
<laughs> มันต้องแปดครึ่งกว่าๆนะครับผมเกือบเก้าโมงครับ
อืมใช่ อืม เสียดายครับเดี๋ยวก็มีโอกาสคงได้มากินหมูย่าง
ครับผม
นี่ครับ สั่งเรียบร้อยครับเดี๋ยวรอครับข้าวหมู หมูแดงสองจานฮะเดี๋ยวรอเขารอเขาทำไปก่อน
อ่าขอพี่ซุปข้าวมันไก่นะ
นี่ครับมาแล้วครับ
ไอ้ฟ้าบอกคิดแล้วอ่ะ จ้าจ้า
อย่างนี้กินซ้ายถ่ายขวาได้ครับน้ำจิ้มมีประจำโต๊ะแบบนี้เลยฮะเห็นไหม แล้วก็เขามีให้เพิ่มตรงนี้ด้วยครับผมจะลองชิม ข้าวหมูแดงก่อนแล้วกันนะอันดับแรก เพราะว่าเห็นเขาทำเยอะมากครับที่ผมเข้ามาร้านนี้ก็เพราะว่าอยากกินข้าวหมูแดงนี่ครับ แล้วก็เขามีน้ำจิ้มนี่น้ำจิ้มข้าวหมูแดงเหรอหรือข้าวมันไก่
หมูแดง
ข้าวหมูแดงครับ
อันนั้นน้ำจิ้มข้าวมันไก่อยู่ในโหล
อ๋อ อ๋อข้าวมันไก่เขาแยกต่างหากชิมครับ ชิม อืม อร่อย อืม เครื่องเทศนะ อืมยังเครื่องเทศเยอะเลย อร่อยครับ สุดยอด
พี่จะมารับกี่โมงอ่ะ แปดโมงยังไม่เกินใช่ไหม
แล้วนี่ก็เป็นน้ำจิ้ม
ฮะ
น้ำจิ้มข้าวมันไก่ครับ ตักแล้ว โรยเข้าไปครับ เรียบร้อยครับ
พี่เอ็มร้อยบาทเจ็ดโมงห้าสิบใช่ไหม อ๋อเจ็ดโมงห้าสิบใช่ไหม
น้ำร้อนจ้า
เจ็ดโมงห้าสิบนะ เนี่ยจะจับไก่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินกับไปนั่นนะ
ข้าวมันไก่
นั่นที่ร้อยพอดี อ่าให้คิวเดียววันพูดเล็กเข้าไปขวดหนึ่งเลยไม่ต้องมาให้ทั้งขวดเลย
อืม
นะ
เยี่ยม
น้ำส้มทุ่งเลยเลยน้ำส้มทุ่งเลย
ผมชอบตรง นี่ครับ ชอบตรงน้ำจิ้มเขา
นี่พี่กินตรงนี้
ร้อนๆแล้วก็รสชาติมันเข้มข้นดี
พี่นั่งด้านนอกมันไม่ร้อนเดี๋ยว นั่งนอกมันไม่ร้อน
อร่อย
พอดีด้านในผมมึงย่าง ด้านนอกอากาศโปร่งกว่าพี่
อืมส่วนใหญ่เขาย่างย่างหมูอยู่ด้วย
ร้านเดียวมันให้ อากาศเย็นหน่อย
อยู่เขาย่างที่ไหนไม่รู้ครับอยากจะดูเหมือนกันนะ ไปครับไปครับ เออผมคิดถึงข้าวรวมได้แล้ว ตอนที่ผมไปไปตรังครับมันจะมีร้านอยู่ร้านหนึ่งขายว่าข้าวรวม มันจะเอาหมูแดงหมูกรอบอะไรปนกันหมดเลยครับอร่อยมากเลยครับใส่พริกใส่อะไรลงไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปกิน อีกรอบหนึ่งครับ ตอนนั้นนี่มีเพื่อนชื่อชาย เป็นคนตรังพาไปกิน อร่อย
พี่ไปนั่งนู้นด้านด้านใน ร้อน ไอ
ยอดครับ
ต้มน้ำซุปต้ม
อืม
ที่เมา ป้าตังตรงนี้ตังตรงนี้ตังจุดเดียวอย่าตังไม่ใช้ได้นะ ตังจุดเดียว
นี่คือครับ
สี่เจ็ดสี่เจ็ดห้าสิบเปล่า
ข้าวมันไก่
เออไม่เป็นไรเขาตังมาเลยก็รีบไปได้เลยก็รีบไปกัน
ชิมครับ มีพริกเพิ่มอะไรลงไปแบบนี้ฮะ อืม อืมน้ำจิ้มดีอ่ะน้ำจิ้มไม่หวาน น้ำจิ้มก็ออกเน้นเผ็ด แล้วก็เค็มหน่อยๆนะครับ น้ำจิ้มไม่ออกหวาน
แต่ขึ้นบอกว่าก็มีมันแล้วเดี๋ยวหมูเป็นเล็กเป็นใหญ่
อืมสุดยอด
ยังอร่อยนะคุณเชียงโคราชนะ
ที่นี่ครับ อร่อยเรื่องหมูย่างเสียดายผมไม่ทานซะแล้ว ครับโปะเข้าไปครับ ก็ใส่น้ำจิ้มเพิ่มหน่อยฮะ สำหรับคนชอบกินน้ำจิ้มปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บฮะ เออไม่ได้ซดน้ำซุปเลย ชิมน้ำซุปหน่อยครับเป็นไงบ้างนะ อืม ใส่ขิง ใส่ขิงฮะกลิ่นขิงชัดเจนมาก อืมโอ้ ครับข้างทางถนนข้างๆบ้านช่องเขาไปไงฮะ เก่าแก่ อยู่กับตุ่มครับ สั่งไก่มาจานหนึ่ง ตุ่มจะอยู่กับผมไปจนถึงวันกลับฮะส่งผมขึ้นเครื่องที่ภูเก็ตแต่เขาจะขับรถกลับ ผมมีภารกิจต้องกลับไปรับลูกฮะก็เลย ไม่ไม่ได้นั่งรถเป็นเพื่อนกลับไป ที่กรุงเทพฮะ โอ้เสียดายหมูจะเสร็จทันไหมไม่ทันนะกี่โมงแล้วเนี่ยแปดโมงยังไม่แปดโมง ถ้าแปดโมงเนี่ย เรากว่าเนี่ยผมจะรอเลยครับแต่นี่มัน เพิ่งยังไม่แปดโมงนะครับ ไก่มันเนื้อแน่นนะเห็นสับอย่างนั้นแต่เนื้อแน่นนะ
ไก่เบตงว่ะ
หืม
เจียวน้ำส้ม
แน่นเหมือนไก่เบตงเนี่ย
ซีอิ๊วดำ
อืม ไก่เบตงอร่อยนะ มันอยู่ที่ว่าไก่ไก่เบตงอยู่ที่น้ำน้ำราดมันอะ น้ำราดมันใส่กับกระเทียมใส่แล้วอร่อย อืม สุดยอด
ใส่ไว้ในท้ายรถไว้กับผืนนะแม่จะได้ไม่ลืม
ไป
จ่ายข้าวแม่ทุกวันเลยวันละยี่สิบบาท
ไม่ให้เขาอันนี้พอแล้วคนเอาพอพอ
ไม่มันซื้อไป
ไก่เป็นไก่แบบนี้ครับ
บ้านแม่มันนะแต่มันลืม
ไม่จะเป็นเม็ดผ้าเนี่ย
ตัวนะคะตั้งลำไยกับอะไรคะกระเทียมค่ะกระเทียม เจ๊ลำไยกับกระเทียมค่ะ
เอาเลยครับ นั่นหนูก็หนังได้นะครับไม่โลน เอามุกลงไปไอโลน สี่ร้อยสี่ร้อย
ค่าของทั้งหมดเท่าไหร่
สี่ร้อยจ้า
ลูกค้าลูกค้าจ่ายตังค์แล้วฉันยังไม่รู้ว่าอะไรเท่าไหร่
เราเรา เราตกลงเรียบร้อยแล้ว แต่นี้ห่อละสี่สิบครับผม
โอ้เยอะมากเลยครับ
เราอยู่ลูกค้าประจำครับผม
สวยอันนี้แก๊ปนี่เธอเปิดไปแล้ว